สนธิญาทวงค่าน้ำมันไปรายการโหนกระแส ล่าสุดหนุ่มกรรชัยชี้แจงแล้ว จากกรณีในรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยได้เชิญนายสนธิญาสวัสดีมาร่วมพูดคุยเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องที่ให้ตรวจสอบดาราที่ออกมาคอเอาท์ต่อมาเกิดเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงและวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์จากเฟซบุ๊กของสนธิญาสวัสดีออกมาโพสต์ข้อความระบุว่ากราบเรียนไปยังรายการโหนกระแสกรรชัยกำเนิดพลอยช่องสามที่รายการท่านนาทีละโดยประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทที่ท่านบอกผมแขกที่ไปร่วมรายการไม่มีค่าน้ำมันรถยนต์ให้กระผมกลับบ้านเลยเหรอครับผมไปที่รายการท็อปเจ็ดเจ็ดก็ได้ประมาณ สองพัน บาทแต่ผมมอบช่วยโควิดไปครับหากรายการโหนกระแสมีค่าน้ำมันรถยนต์ของผมมอบผ่านช่วยโควิด สิบเก้า ของช่องสามไปเลยครับแต่หากไม่มีครั้งหลังช่วยค่าน้ำมันรถยนต์แขกที่ไปออกรายการหน่อยนะครับกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับก่อนจะมีการตรวจสอบภายหลังพบว่าโพสต์ดังกล่าวถูกลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นเรื่องนี้โดยหนุ่มกรรชัยระบุว่ากราบเรียนถึงคุณสนธิญาสวัสดีที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรก่อนอื่นต้องขออภัยคุณสนธิญามาณที่นี้ด้วยครับในกรณีที่คุณสนธิญาแจ้งว่าไม่ได้รับเงินค่าน้ำมันผมขอเรียนชี้แจงแบบนี้ครับว่ารายการโหนกระแสมีค่าใช้จ่ายให้กับแขกรับเชิญที่มาร่วมรายการทุกท่านครับและผมไม่มีเจตนาที่จะไม่ให้ค่าใช้จ่ายกับตัวคุณสนธิญาเลยแต่เหตุเพราะที่ผ่านมาไม่ว่าทางนักการเมืองท่านใดหรือข้าราชการท่านไหนๆในทุกตำแหน่งที่มาออกรายการโหนกระแสผมเคยนำเงินมอบให้กับท่านเหล่านั้นแต่ทุกท่านปฏิเสธหมดไม่ยอมรับเงินและให้เหตุผลกับผมว่าพวกเขาเป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการไม่สมควรรับเงินจากรายการไหนๆที่ได้ไปออกเพื่อเป็นการชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับประชาชนได้รับทราบเพราะฉะนั้นการรับเงินจะเป็นการดูไม่เหมาะสมอย่างมากผมจึงไม่กล้าจะให้ซองกับคุณสนธิญาครับเหตุครั้งนี้อาจเป็นเพราะว่าผมเข้าใจผิดว่าคุณสนธิญาจะถือกฎเกณฑ์เหมือนนักการเมืองท่านอื่นๆที่ออกมาเพราะคุณสนธิญามีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรผมจึงถือวิสาสะไม่ได้ให้ซองไปเพราะเกรงจะไม่เหมาะสมกับตัวคุณสนธิญาเองเรื่องนี้ต้องขออภัยที่คิดแทนคุณสนธิญามานะครับและผมขออนุญาตให้ทีมงานโอนเงินไปให้เพื่อความสบายใจของผมและคุณสนธิญานะครับกราบเรียนขออภัยมาณที่นี้ครับปล.ส่วนค่าเวลารายการที่คุณสนธิญาแจ้งว่านาทีละ สองแสนห้าหมื่น ผมว่าคุณอาจเข้าใจผิดครับความหมายคือวันนั้นในการสัมภาษณ์หลังจบรายการคุณสนธิญาบอกว่าอยากพูดต่ออีกสักนิดผมจึงกล่าวขอโทษและแจ้งคุณว่า มันเกินเวลาสถานีมา ห้า นาทีแล้ว ผมอาจโดนปรับเงิน สองแสนห้าหมื่น ได้ เพราะเกินเวลาเขามามากแล้วครับ ไม่ใช่เวลาในรายการผมนาทีละ สองแสนห้าหมื่น นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ